ชมคอนเซปต์ iPhone Flip คล้ายกับ iPhone 12 Pro พับได้มาพร้อมจอแสดงผลด้านหลัง Apple อาจเปิดตัว iPad Air ที่ใช้จอ OLED และ MacBook Air ที่ใช้จอ Mini LED ในปี 2022 นักพัฒนาพบหลักฐานเกี่ยวกับ iMac รุ่นใหม่ที่ใช้ Apple Silicon คาดเปิดตัวปลายปีนี้ พร้อมอัปเดตข่าวสารไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ชมคอนเซปต์ iPhone Flip คล้าย iPhone 12 Pro พับได้ มาพร้อมจอแสดงผลด้านหลัง เว็บไซต์ Red Gold Digital ร่วมกับ Techniso Concept Render iPhone จอพับได้ออกมาอย่างสวยงาม โดยตั้งชื่อคอนเซปต์ว่า iPhone Flip ซึ่งพับได้เหมือนกับ Galaxy Z Flip หรือ Motorola Razr แต่ดีไซน์โดยรวมยังดูคล้าย iPhone 12 Pro คอนเซปต์ iPhone Flip ทำให้เราพอจะมองออกว่า iPhone พับได้จะมีลักษณะอย่างไร ถ้าหาก Apple สร้างออกมาจริงๆ และ iPhone Flip ก็ดูเหมือน iPhone 12 Pro ที่มีบานพับตรงกลางทำให้สามารถพับได้แบบ Galaxy Z Flip โดยมีการเพิ่มจอแสดงผลที่ 2 วางคู่กับระบบกล้องหลัง เพื่อให้ผู้ใช้งานมองเห็นภาพการแจ้งเตือน และตรวจสอบข้อมูลต่างๆ โดยไม่ต้องกางอุปกรณ์ออก Apple เป็นผู้ผลิตอีกรายที่มีข่าวว่ากำลังพัฒนาอุปกรณ์พับได้ แต่รายงานล่าสุดระบุว่าอาจพร้อมเปิดตัวในปี 2023 ที่มา Let's Go Digital Apple อาจเปิดตัว iPad Air ที่ใช้จอ OLED และ MacBook Air ที่ใช้จอ Mini LED ในปี 2022 Apple ถูกลือว่าในปีนี้จะเปิดตัว MacBook Air รุ่นใหม่ที่ใช้จอแสดงผล Mini LED และ iPad Air ที่ใช้จอแสดงผล OLED ก็จะพร้อมเปิดตัวในปี 2022 เช่นเดียวกัน อ้างอิงจากรายงานล่าสุดของหมิงฉือกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security ก่อนหน้านี้หมิงฉือกัวเคยอ้างว่า iPad Pro รุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวภายในปีนี้ จะเปลี่ยนมาใช้จอแสดงผล Mini LED แต่ iPad รุ่นอื่นๆ จะเปลี่ยนไปใช้จอแสดงผล OLED ที่มีต้นทุนถูกกว่า โดยเริ่มจาก iPad Air ในปี 2022 และคาดว่าต้นทุนแผง OLED สำหรับ iPad ในอนาคตจะมีราคาใกล้เคียงกับที่ Apple จ่ายสำหรับแผง LCD ที่ใช้กับ iPad Air ในรุ่นปัจจุบัน หมิงฉือกัวยังทำนายว่า MacBook Air ในปี 2022 จะได้รับจอแสดงผล Mini LED ซึ่งจะช่วยลดปัญหา Burn In ที่พบได้ชัดเจน เมื่อมีการทำงานด้วยซอฟต์แวร์เดียวกันเป็นเวลาหลายชั่วโมง นอกจากนี้นักวิเคราะห์รายเดียวกัน ยังเคยทำนายว่า MacBook Pro รุ่นใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ ก็มาพร้อมจอแสดงผล Mini LED ด้วยเช่นกันที่มาใน 9to5Mac นักพัฒนาพบหลักฐานเกี่ยวกับ iMac รุ่นใหม่ที่ใช้ Apple Silicon คาดเปิดตัวปลายปีนี้ เดนิส โอเวอร์ฮอฟนักพัฒนาซอฟต์แวร์ค้นพบหลักฐานที่ยืนยันได้ว่า Apple กำลังพัฒนา iMac รุ่นใหม่ที่ใช้ Apple Silicon โดยหลักฐานดังกล่าวอยู่ในแคตตาล็อกของแอปพลิเคชันดับข่าวสำหรับ Mac OS และเป็นแอปพลิเคชันสำหรับแชร์เพลงของ SoundCloud นักพัฒนาเชื่อว่าวิศวกรของ Apple กำลังใช้แอปพลิเคชันดับข่าวบน iMac เครื่องต้นแบบที่ใช้ Apple Silicon โดยข้อมูลจากแคตตาล็อกระบุว่าต้นแบบ iMac ทำงานบน Mac OS 11.2.1 แต่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้มากไปกว่านี้ ก่อนหน้านี้มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า iMac รุ่นใหม่จะมาพร้อม Apple Silicon โดยได้รับการออกแบบใหม่ให้มีขอบจอบางลง จนอาจดูคล้ายกับ Pro Display XDR และจะพร้อมเปิดตัวในปลายปีนี้ที่มา MacRumors หรือล่าสุด iPad Pro รุ่นใหม่ขนาด 12.9 นิ้ว มาพร้อมจอแสดงผล Mini LED ชิป A14X และใช้พอร์ต Thunderbolt เปิดตัวเมษายนนี้ ดิจิทัลแหล่งข่าวในไต้หวันอ้างว่า iPad Pro รุ่นใหม่ขนาด 12.9 นิ้ว ที่มาพร้อมจอแสดงผล Mini LED จะพร้อมเปิดตัวในไตรมาสที่ 2 ปีนี้ ซึ่งอยู่ในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน โดยอ้างอิงข้อมูลจากซัพพลายเออร์ AP Star ที่ดูแลชิปสำหรับจอแสดงผล Mini LED AP Star ยืนยันว่าได้เตรียมชิปสำหรับจอแสดงผล Mini LED ของ iPad Pro ขนาด 12.9 นิ้ว ซึ่งจะเริ่มจัดส่งได้ในไตรมาสที่ 2 ปีนี้ โดยเตรียมกำลังการผลิตไว้เกือบ 50%นอกจากนี้สำนักข่าว Bloomberg ก็ออกมารายงานว่า Apple จะเปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่ในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ ไม่ใช่วันที่ 23 มีนาคม อย่างที่เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ ที่มา MacRumors และก่อนหน้านี้อีกหนึ่งแหล่งข่าวบอกว่า iPad Pro รุ่นใหม่จะเปิดตัวในเดือนเมษายน มาพร้อมจอแสดงผล Mini LED และรองรับ Thunderbolt รายงานล่าสุดจากสำนักข่าว Bloomberg อ้างว่า Apple จะเปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่ในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ ไม่ใช่วันที่ 23 มีนาคม อย่างที่เคยมีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ iPad Pro รุ่นใหม่ถูกอ้างว่ายังคงมีดีไซน์คล้ายกับรุ่นปัจจุบัน มีขนาดหน้าจอ 11 นิ้วและ 12.9 นิ้ว ที่ใช้ชิปประมวลผล A14X ที่มีประสิทธิภาพระดับเดียวกับชิป M1 ของ MacBook Air MacBook Pro และ Mac Mini iPad Pro รุ่นใหม่ขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้ว อาจเป็นเพียงรุ่นเดียวที่ได้รับจอแสดงผลแบบ Mini LED แต่ขนาดหน้าจอ 11 นิ้ว ก็จะได้รับการปรับปรุงคุณภาพกล้องด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ Apple ยังถูกลือว่ากำลังพัฒนา iPad รุ่นใหม่ให้รองรับการเชื่อมต่อ Thunderbolt ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อจอแสดงผลภายนอกฮาร์ดไดรฟ์และอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆ อีกทั้งยังให้ความเร็วในการ sync ข้อมูลที่เร็วขึ้นอีกด้วยสำหรับ iPad ราคาประหยัดคาดว่าจะได้รับการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ และ iPad mini จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น ที่มา MacRumors ผลสำรวจความภักดีของผู้ใช้ iPhone พุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ Android ลดลง เซลเซลได้ลงไปสำรวจผู้ใช้สมาร์ทโฟนชาวอเมริกัน 5,000 คน เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เพื่อทำดัชนีความภักดีต่อแบรนด์สมาร์ทโฟน ซึ่งพบว่า iPhone ได้รับความภักดีจากผู้ใช้งานมากที่สุดในสัดส่วน 91.9% ของผู้ใช้งาน iPhone ยินดีที่จะกลับไปซื้อ iPhone อีกครั้งถ้าต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ ขณะเดียวกันความภักดีของผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android กลับลดลงจากเดิม อย่างแบรนด์ Samsung ที่เคยมีความภักดี 86.7% ในปี 2019 แต่ผลสำรวจล่าสุดพบว่าลดลงเหลือ 74% สมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android จากแบรนด์อื่นๆ ก็มีความภักดีลดลงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Pixel ของ Google ที่มีเพียง 65.2% ผู้ใช้งาน Pixel ที่จะกลับไปซื้อแบรนด์เดิม ส่วน LG กับ Motorola อยู่ที่ 37.4% และ 29% ตามลำดับ นอกจากนี้ผลสำรวจเดียวกันยังพบว่า 52.9% ของผู้ใช้สมาร์ทโฟน Samsung อาจเปลี่ยนไปใช้ iPhone ในอนาคต และยังพบว่า 31.5% ของผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนทั้งหมด ตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่น เนื่องจากกังวลเกี่ยวกับการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว ที่มา Android Authority ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด คำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ